เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเกรนดิออสคุงตามเช่นเคยนะ นั่นแหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ อัปเดตใหม่นะครับ Pet Fusion นะครับผม blah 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 two pet into one ก็คือเอาสัตว์2ตัวมารวมร่างกันได้นั่นเองแล้วก็อัปเดตเป็นทางด้านของ เลเวลของสัตว์เลี้ยงมานะครับผม วิธีการอัพผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจตอนนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคือ ป้อนอาหารแล้วเพิ่มทันทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองโดยการใส่สัตว์เลี้ยงนะครับมันจะตัวเล็กนะครับถ้าเราป้อนอาหารไปเรื่อยๆมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอทำการไปตีมอนดูนะครับว่ามันนั้นจะ ได้เป็นเลเวลมาหรือเปล่า ไหนดูสิโอเคการตีมอนเหมือนจะไม่ได้เลเวลนะครับทางวิธีเดียวก็คือป้อนอาหารนะครับผม แน่นอนครับมันสามารถ auto ป้อนอาหารได้แล้วคือเราไม่ต้องไปทำการแบบ โอ้ยนั่งกด auto click หรือนั่งกดจนหำเปื่อยนะครับผมวิธีก็นี่นะครับอยากป้อนอาหารเท่าไหร่เราก็คลิกไปเลยนะกด all แล้วก็สมมุติผมอยากป้อนอาหารจนแม่งตันไปเลยนะครับผมก็นี่เลยนะ ผมใช้ไปนี่นะเพราะมันมีเยอะดีนะผมก็จะป้อนมันไปเนี่ย มันก็จะ auto อย่างนี้นะครับซึ่งเลเวลตันหรือเลเวล max ของสัตว์นะครับผมจะเท่ากับเลเวล max ของเกมปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้โลก10ใกล้จะมาขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับ ก็นั่นแหละเราติดตามรับชมกันนะครับว่าโลก10จะมีอะไรบ้างก็อารมณ์เหมือนแบบ จะเป็น ยังไงดีนะเกี่ยวกับ คล้ายๆอารยธรรมแต่ไม่ใช่โบราณเหมือนโลกที่เป็นโลกจักรกลนะครับ ผสมตอนกลางคืนประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับก็ประมาณนั้นแหละ โอเคอยากกด stop ก็กดตรงนี้นะครับผมปั๊บนี่ก็จะหยุดหน้าต่างขึ้นมาเพราะว่าโอ้ยสิงโตเวล27นะครับผม แล้วก็ ไอ้เครื่องฟิวชั่นตรงนี้นะครับผม วิธีการใช้ก็ ยังไงดีอะผมจะว่าไงดีวะ ก็คือให้เรานั้นอัพสัตว์เลี้ยงหรือป้อนอาหารของเรานะครับให้เวล120นะครับผมแล้วมันจะสามารถรวมร่างกันได้การรวมร่างนั้นก็คือมันจะเอาความสามารถของอีกตัวหนึ่งมาใส่อีกตัวหนึ่งแต่รูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทำอะไรน่าสนุกให้ดูก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการปั๊มเลเวลสัตว์ให้เต็มประมาณสัก4ตัวก่อนก็แล้วกันนะครับผม
A few moments later.
<coughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการ ปั๊มเลเวลสัตว์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งก็ปล่อยไว้สักพักนึงก็เต็มแล้วนะครับผมก็ มีสิงโตเลเวล130นะครับมีกวางเวล130มีแมวสองถามว่าไอ้2ตัวนี้หาจากไหนกวางนี้ก็เป็นตัวที่สุ่มยากนะครับในกิจกรรม คริสต์มาสนะครับ เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เป็นแมวกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ซึ่งเป็นแบบธรรมดาถ้าแบบโชคดีก็จะเป็นหมวกนะครับ เป็นแมวมีหมวกนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวสีขาวๆ ซึ่งผมไม่มีหรอกนะครับ เพราะดวงผมไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ในเกมนี้มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะโอ้โหเพราะมันได้ยากชิบหายเลยนะครับ โอเค ช่างเรื่องนั้นก่อนมาเดี๋ยวเราจะมาผสมพันธุ์กันนะครับ <coughs> ฟิวชั่นกันนะครับผมว่า ไอ้ตู้โง่ๆฟิวชั่นนี้มันทำอะไรได้นะผมจะอธิบายให้ฟังนั่นเองนะครับผมเอ้ยนี่ไงพูดถึงแมวหมวกนี่เลยแมวหมวก โอเคนะครับ ดูที่ตู้ติงตองอันนี้นะครับผมมันก็จะให้ผสมนะครับ เป็นสัตว์ชนิดใหม่ขึ้นมานะครับผม เหมือนจะไม่ต้องใช้ร่างเต็มก็ได้นะ แค่ร่างตำนานแต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมใช้เลเวลตันไปเลยนะครับผมเพราะผมนั้นรวยอาหารอยู่แล้วนะ สิ่งที่ผมอยากผสมมากตอนนี้ก็คือ เป็น <coughs> Paint Lion นะครับผมที่มีความสามารถ barrier นะครับ แล้วก็ สิงโตแดงนะครับผมซึ่งปี้กันออกมาก็เอ้ยฟิวชั่นกันออกมาก็จะได้เป็น สิงโตขาว Meteor Strike นะครับผมซึ่งความสามารถหรือ perk นั้นก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยนะ โอ้ยจะสะอึกแม่งเอ้ย ง่าย มันก็พูดง่ายๆมันปีกันขึ้นมาแล้วมันก็จะได้เป็นตัวใหม่นั่นเองถ้าสมมติเราเอาตัวนี้ ลองใส่ในบัญชีช่องที่2ล่ะ ตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับผมจะเป็นร่างต้นแบบนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ ข้างหลังจะเป็น ability นะครับ ก็คือความสามารถนะครับ จะไปสิงอยู่ในตัวตัวนั้น พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอยากได้สัตว์ตัวไหนน่ารักน่ารักก็ ไปหาตัวนั้นมานะครับผม แล้วก็อยากได้ความสามารถของสัตว์ตัวไหนก็แค่เอาตัวนั้นมาไว้ข้างหลังนะครับผม แล้วก็จะ Oh my god look at this เราก็จะได้พลังของมันนั่นเองนะครับผม ซึ่ง สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือกวางเมเทโอ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดปี้กัน เอ้ย ฟิวชั่นกันเลยนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ confirm fusion นะครับผม มีอันนี้ด้วยสุ่มอะไรสักอย่าง ช่างผมเองนะ I don't care นะครับ แล้วก็นี่ความสามารถก็ได้เป็น walk speed 4 release ก็คือทำให้น้ำแข็งไร้ผล 65% และโบนัสเงินอีก 12% I don't care นะครับกูจะฟิวชั่น Oh wow there's so many airbags ซึ่งอันนี้เป็นตัวตึงของผมนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ perk ดีของผมนะ ก็คือ perk เกือบตัน 2 อันเลยก็คือโบนัสเงิน แล้วก็โบนัสอาหาร ซึ่งผมจะไม่เปลี่ยนตัวนี้หรือเอาตัวนี้ไปปี้กับตัวไหนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวมัน perk ดีเกินไปนะครับผม ถึงมันจะเป็นตัวแมวโง่ๆนะครับ แต่ perk มันเอาไว้ฟาร์มดีมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแมว 1% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ perk ก็หนังหมานิดนึงนะครับ ความสามารถก็คือทำให้วิ่งไวนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ โอเคมาเดี๋ยวเราลองฟิวชั่นอีกตัวหนึ่งก็ร่างต้นแบบผมจะใช้เป็น ความสามารถ Soul อันนี้ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไงดีอะ ความสามารถอันนี้มันเป็นความสามารถที่ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาสัตว์เลี้ยงเพิ่มก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็เวลารีตัวโมเดลในการแบบสูญสลายเปลี่ยนไปด้วยนะครับแอนิเมชันนะ เดี๋ยวผมรีตัวให้ดูตอน ท้ายทีหนึ่งก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นแมวกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับจะเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะ ไม่ได้ใช้ โอเค ผมจะเอาแมวตัวนี้ไปฟิวชั่นกับ แมวสีม่วงดีปะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่มันแกะสีม่วงนะครับ ถ้าถามว่าแกะสีม่วงเอายังไงก็ เป็น rare item นะครับผม วิธีการเอาก็มันไม่สามารถหาได้แล้วอะพูดง่ายๆ ยังไงมันก็หาไม่ได้แล้ว แล้วก็ trade ไม่ได้ด้วยนะครับ เป็นของติดรหัสนะครับผม โอเค เราจะเอาร่างต้นเป็น เอ้า อย่าบอกนะว่านายไม่สามารถเอาไปปี้ผสมพันธุ์เปลี่ยนความสามารถได้ โอเค ฉันขอเวลานอก เอาล่ะ ผมก็ได้ทำการไปจกผีเสื้อดำปิดปีมานะครับผม ผมจะทำการให้มันปี้กับไอตัวนี้นะครับ ก็คือ แมวงี่เง่านะครับ ความสามารถ Black Hole Black Hole กับ Soul Splitter เหรอ อ่านไม่ค่อยจะถูกนะครับ ก็ช่างของแม่งมันแล้วกัน ร่างต้นเราจะใช้เป็น ใช้เป็นอะไรดีนะ ใช้เป็นผีเสื้อหรอ หรือใช้เป็นแมว ใช้เป็นผีเสื้อแล้วกันนะครับ ส่วน ability เอาเป็นแมวนะครับ ก็ปี้กันไปเลยนะครับผม fusion confirm นะครับ นี่ก็ได้เวลมานะครับ เป็นเวลนี้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการผสม ability นะครับ เราไป test กัน ตั้งชื่อน้ำแข็งแต่ เฮ้ยช่างหัวมันเองมันนะครับ โอเค ability ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ย้ายความสามารถนะครับ เอามันรีอยู่ ไม่เป็นไร สปิน โอ้โห ชื่อ Superior Call Exodia โอ้ยยงออกมา ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเขาเรียกว่าอะไรอะ ผมเรียกว่าอะไรเดี๋ยวว่าเปลี่ยนความสามารถนะครับผมแล้วก็ตอนรีตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะ จะเป็นอย่างนี้แทนนะครับ จากปกติจะเป็นขุยๆอยู่กับที่นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ถ้าถามว่าทำไมตัวละครของผมคนอื่นไม่โหลดนะครับ วิธีง่ายๆก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเปลี่ยนการ render ตัวละครเป็น1นะครับ มันก็จะโหลดแค่คนคนเดียว ก็จะลดอัตราการ lag ของทุกๆคนได้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะ หรือเล่นในโทรศัพท์และโทรศัพท์จะ broken นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วไปเจอกันใหม่กันวันหลังนะครับผม bye bye โอ้โห